ค่าความน่าเชื่อถือของการตรวจ Sleep Test ต้องไม่น้อยกว่า 80% นะคะ Sleep Stage นะคะก็จะบอกคุณภาพการนอนโดยรวมของเรา ระยะเวลาที่เรานอนจริงหรือ Total Sleep Time ระยะเวลาหลับลึกหลับตื้น แล้วก็ REM Sleep รวมถึงประสิทธิภาพการนอนของเราด้วยค่ะ ค่า AHI ใช้บอกระดับความรุนแรงของโรคหยุดหายใจขณะหลับ ค่าปกติต้องน้อยกว่า 5 ครั้งต่อชั่วโมง ค่าออกซิเจนในเลือดขณะหลับวัดได้จาก Sleep Test โดยใช้เครื่องวัดที่ปลายนิ้วมือ เพื่อดูว่าในช่วงที่มีภาวะหยุดหายใจ ระดับออกซิเจนในเลือดลดลงแค่ไหน ค่าปกติขณะหลับควรอยู่ที่ 95-100% Body Position Information ในผล Sleep Test นะคะ คือบอกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยนอนในท่าต่างๆ ระหว่างการตรวจมีสัดส่วนเท่าไหร่ เช่นนอนหงาย นอนคว่ำ นอนตะแคงซ้าย ตะแคงขวา ดังนั้นจะช่วยแพทย์ดูว่าผู้ป่วยมีปัญหาการหยุดหายใจมากในท่านอนหงายหรือไม่ ถ้าพบว่าเป็น Positional OSA อาจแนะนำให้ปรับท่านอนค่ะ โดยทั่วไปค่า HR ปกติขณะหลับจะอยู่ที่ประมาณ 40-60 ครั้งต่อนาที แต่ขึ้นอยู่กับอายุและสภาพร่างกาย และการมี OSA ร่วมกับโรคหัวใจอื่น ๆ สิ่งที่ Body Position ช่วยบอกคือ ระบุว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับเกิดมากในท่าไหน เช่น นอนหงายแล้วค่า AHI สูง แต่นอนตะแคงค่า AHI ต่ำ เรียกว่า Positional OSA ค่ะ แนวทางการรักษานะคะ 1. ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต ลดน้ำหนัก ปรับท่านอน 2. รักษาภูมิแพ้จมูก 3. การใช้เครื่อง CPAP หรือเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวก 4. การผ่าตัด เช่น ผ่าตัดแก้ไขผนังจมูก ต่อมทอนซิลหรืออะดีนอยด์โตค่ะ หากท่านไหนนะคะมีปัญหาเรื่องนอนกรนให้มาตรวจ Sleep Test ที่ภูเก็ต Sleep Center เรื่องนอนกรนไว้ใจเรา เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ